สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
ลานยา คิว ซี Confidence เผยผิวกระจ่างใส แอนมั่นใจค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ถึงสอง
ช่วงสุดท้ายกับรายการสภาท่าพระอาทิตย์นะครับเป็นช่วงสรุปนะครับที่ทั้งสองท่านมาร่วมรายการวันนี้จะเสนอทางออกว่า ภาคประชาชนจะมีข้อเสนอยังไงมีทางออกทางไหนหรือทำอะไรได้บ้างนะครับตามกลไกเท่าที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางกฎหมายหรือการเคลื่อนไหวก็ตามนะครับขออนุญาตเริ่มต้นจากอาจารย์ประเชิญคนเทศครับเชิญครับ
ช่วงต้นมกราที่ผ่านมานั้นนะครับเราได้มีการ ศึกษาข้อมูลในพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็คือถ้าเราดูจากภาพตรงนี้ก็คือทุ่งพระพิมลราชาเนี่ยจะอยู่เป็นพื้นที่ที่ถูกถูกล้อมเอาไว้นะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ย
ครับ ล้อม นะฮะ ครับ
ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จหมดแล้ว
เป็น
เรียกว่าดำเนินการทุกจุดดำเนินการแล้ว
เหมือนเหมือนอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ
ใช่เป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำเพราะว่าพื้นที่ที่เราเราเราก็เลยร่วมมือกับ
ครับ ครับ
ภาควิชาสาขาภูมิสถาปัตย์และการผังเมือง
ครับ
นำนักศึกษาสามสิบท่านเนี่ยลงมาทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมและประชาชนในพื้นที่มีทั้งหมดแปดมิติแปดเรื่องด้วยกันแต่วันนี้จะหยิบเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราว่าถ้าเรามองทุ่งพระพิมลราชาทั้งหมดกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยจากการเก็บข้อมูลการศึกษาเนี่ยพบว่า
ครับ
ประชาชนเขาบอกว่าท่วมได้ท่วมไปยังไงเราก็จะอยู่ เราก็จะอยู่เพราะพื้นที่ตรงนี้มันอยู่กับน้ำได้ดังนั้นนักศึกษากับประชาชนก็ร่วมการศึกษาเลยว่าเฮ้ยถ้าเราจับตั้งแต่ห้าตุลาสิบเก้าตุลาสองพฤศจิกายี่สิบเอ็ดพฤศจิกาสี่ธันวาเนี่ย
อืม ที่น้ำท่วมนะครับ
เออสภาวะของน้ำท่วมที่มันอยู่ท่วมขังนานมันเป็นสภาวะอย่างไร กระบวนการที่ผมจะเล่าต่อไปนี้อยากให้รัฐบาลเนี่ยได้ได้เห็นว่าแท้ที่จริงการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่มีความยุ่งยากทับซับซ้อนอะไรมากเลยมหาวิทยาลัยในประเทศไทยก็มีเยอะแยะพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ความเสี่ยงก็มีเยอะแยะเลยก็สร้างกระบวนการเรียนรู้สินะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค้นพบว่าในทุ่งพระพิมลราชาเนี่ย
ครับ
ถ้าหากโดยกายภาพของเขาเนี่ยถ้าท่วมเราเราแบ่งเราแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่โซนด้วยกันนะครับว่าโซนที่หนึ่งเนี่ยถ้าน้ำท่วมครึ่งเมตรบริเวณส่วนไหนจะท่วมบ้าง
ครับ
นะครับถ้าประมาณเมตรครึ่ง ครึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งเนี่ยโซนไหนในทุ่งพระพิมลราชาที่กินอาณาเขตตั้งแต่ นนทบุรีมาแล้วก็นครปฐมส่วนที่เป็นฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนถ้าท่วมตั้งแต่เมตรครึ่งถึงสองเมตรครึ่งเนี่ย
มันเป็นยังไง
พื้นที่ตรงไหนจะเสี่ยงพื้นที่ตรงไหนจะรอดและถ้าเกิดว่าประมาณสามเมตรครึ่งเนี่ยเราจะเห็นไหมครับว่ามันก็ยังมีพื้นที่ที่รอดอยู่ได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีการศึกษาว่าเออพื้นที่ที่มันมีลักษณะแบบนี้เราก็จะมีการเตรียมการได้พร้อมเลยว่าเอ้ยแล้วทางเลือกทางออกมันคืออะไรถ้าท่วมเมตรครึ่งเนี่ยในส่วนที่เราจะขยายคัน กั้นน้ำเนี่ยหลักการก็คือคนบ้านนอกเราเนี่ยครึ่งเมตรเขาไม่เดือดร้อนหรอก
อืม
มันแต่ถ้าคนกรุงเทพเนี่ยครึ่งเมตรนะเขาเดือดร้อน ดังนั้นความเปราะบางระหว่างคนทุ่งพระพิมลกับคนกรุงเทพไม่เหมือนกันกับคนในเมืองไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็หาทางเลือกทางออกด้วยว่าเฮ้ยก็ขุดลอกแม่น้ำสิก็ตรงกับที่ใจกล้าบอกว่าต้องไปขุดลอกแม่น้ำท่าจีนด้วยนะครับแล้วก็กำจัดสิ่งกีดขวางที่อยู่ ในแม่น้ำท่าจีนออกส่วนคันกั้นก็ถือหลักการแผ่ออกไปถ้าเกิดว่าน้ำท่วมมากขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องกดแม่น้ำหรือขยายพื้นที่รับน้ำออกไปอย่างไรได้บ้างแล้วก็มีการศึกษาว่าโรงพยาบาลไหนจะรอดวัดไหนจะรอดโรงเรียนไหนจะรอดชุมชนไหนจะรอดในแต่ละระดับพื้นที่เนี่ย ธรรมศาสตร์กับภาคประชาสังคมเนี่ยเราได้ศึกษาเอาไว้ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจว่าท่วมได้ท่วมไปอย่างไงเราก็อยู่เราค้นพบว่าในพื้นที่ที่อยู่ในทุ่งพระพิมลราชาทั้งหมดเนี่ยถ้าน้ำท่วมครึ่งเมตรเนี่ยมันจะกินเส้นสีแดงนี้เท่านั้นเองครับ เส้นสีแดงเท่านั้นเองแต่ถ้าท่วมเมตรครึ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มกินเส้นสีแดงที่เข้ามา
ครับ กว้างขึ้น
ด้านในตรงนี้นั่นหมายความว่ารัฐต้องศึกษาดูว่าคันล้อมเนี่ยตรงไหนถึงจะเหมาะสม
ครับ อืม
แล้วคันล้อมเหล่านี้เราอาจจะเป็นลักษณะของการเช่าที่ดินชาวบ้านก็ได้
อืม
เขาก็ได้ประโยชน์ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมมาครึ่งเมตรเนี่ยเราจะดูแลอย่างไรในในการศึกษาของธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับได้พบว่าถ้าหากว่าน้ำจะต้องท่วมขังนานพื้นที่ตรงนี้เราปรับเปลี่ยนพันธุ์ข้าวสู้น้ำในสีเขียวตรงนี้พันธุ์ข้าวสู้น้ำแต่พื้นที่ตรงนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างคันถาวรล้อมเอาไว้ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงว่าในที่สุดเนี่ย
อืม ครับ
ตรงนี้มันคืออ่างเก็บน้ำมากกว่าที่จะทำให้ปลอดภัยผมเคยร่วมเวทีกับกับกับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็มีการตั้งโจทย์ถามว่าถ้าน้ำมันมาเยอะๆและคันทั้งหลายเนี่ยที่ตั้งล้อมเอาไว้มันเอาไม่อยู่เป็นอย่างไรเขาก็บอกออกมาชัดเจนเลยว่าในที่สุดตรงนี้มันจะกลายเป็นที่เก็บน้ำกันน้ำเป็นกล่องสุดท้ายที่ไม่ให้เข้ากรุงเทพ
ครับ
ดังนั้นเรื่องกระบวนการของการศึกษาแล้วก็ใช้หลักวิชาการโดยเฉพาะเรื่องผังเมืองเนี่ยเราถือว่าควรจะถึงถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอาศาสตร์เรื่องผังเมืองมาใช้เพราะตอนนี้ผังเมืองก็มีปัญหาไม่ยอมประกาศอีกทีใช่ไหมครับแล้วในใจกล้าเขาบอกชัดเจนเลยว่าถ้าหากเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย ชุมชนไม่ควรไปตั้ง
อืม
โรงงานไม่ควรไปตั้งแต่ถ้าไม่จัดการอะไรเลยนะครับสายบางใหญ่แปดเอ็ดก็จะผ่านมาตรงนี้มันเป็นแหล่งความมั่นคงของอาหารนะครับถ้าเกิดไม่จัดการใดๆหรือไม่ศึกษาใดๆอะไรเอาไว้เนี่ยพื้นที่เหล่านี้มันจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยเมื่อน้ำผ่านมาเนี่ยที่นี่ก็จะต้องท่วมอยู่ดีแหละ
ครับ
มันแนวทางของการศึกษาเนี่ยเราอยากให้ทบทวนคันกั้นน้ำโดยเฉพาะคันกั้นน้ำในแม่น้ำท่าจีนทั้งหมดและอยากให้ไปลอกแม่น้ำท่าจีนแล้วก็จัดระบบเครือข่ายตั้งแต่สามพรานลงไปจนถึงสมุทรสาครเนี่ยให้ชัดเจนโดยเฉพาะสิ่งกีดขวางที่อยู่ในแม่น้ำท่าจีนโดยเฉพาะตรงสะพานโพแก้วนี่นะครับที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ตัวสะพานชิ้นเดิมเนี่ยมันหล่นลงไปขวางทุกปีเลยพอน้ำมาผ่านจากวัดไร่ขิงมาเนี่ยมันจะมาอออยู่ตรงนี้แล้วมันก็ตีดันย้อนกลับน้ำไม่ลงไปข้างล่างสักทีทั้งทั้งที่ข้างล่างก็รออยู่ขอบตลิ่งจะห่างกันเยอะแยะเลยดังนั้นเรามาบูรณาการแม่น้ำพัฒนาแม่น้ำท่าจีนพัฒนาเครือข่ายคูคลองที่มีอยู่ทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเนี่ยเราใช้เงินแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านเท่านั้นเองเราไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นเลยแต่ถ้าจะทำอะไรอย่างอื่นก็ว่ากันอีกทีศึกษากันอีกทีนะนี่ก็เป็นรูปแบบที่ทางภาคประชาสังคมโดยเฉพาะศูนย์ประสานงานเครือข่ายความร่วมมือฝ่าภัยพิบัติคนนครปฐมร่วมกับสาขาวิชาภูมิสถาปัตย์และการผังเมืองของธรรมศาสตร์เนี่ยเราได้ทุ่มเทการศึกษาภายใต้สตังค์ของพวกเรากันเองนั่นแหละครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้มีใครมาหนุนมีมีเอเชียฟาวเดชั่นสนับสนุนมาบ้างนะครับก็
ครับ
ทำกันด้วยหัวใจครับ
ครับ
นี่คือแบบอย่างอย่างหนึ่งที่ศึกษาใช้ข้อมูลกันครับ
ครับ คุณปรเมศครับเราทำอะไรได้บ้างครับหรือมีข้อเสนอทางออกทางไหนบ้าง
ภาคประชาชนเนี่ยต้องสนับสนุนเรื่องความรู้นะ
ครับ
อย่างเช่นผมมาพูดวันนี้
ครับ
ทุกคนฟังปั๊บเนี่ยคราวหน้าเนี่ยก็คือสามารถพูดได้เหมือนกับผม
อืม
หรือไปหาข้อมูลมาให้มันลึกกว่านี้แล้วพูดได้ดีกว่าผมไม่ใช่ว่ามาบอกว่าคราวหน้าให้คุณปรเมศมาพูดให้หน่อย
ครับ
<laughs> ก็คงไม่จำเป็นผมมองว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำไปแล้วก็คือว่าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่แล้วเนี่ยมีแถลงการจากของภาคประชาชนไปเสิร์ชดูในเน็ตก็จะเจอนะฮะเราใช้ชื่อว่าเวนคืนดินกินตามน้ำนะครับจับตาผ่าทุจริต
ครับ
ซึ่งมีมูลนิธิสืบนาคเสถียรมูลนิธิจัดการน้ำแบบบูรณาการมาร่วมแถลงด้วยกัน
ครับ
ตรงนั้นก็คือเป็นการให้สังคมได้ได้ตื่นตัวรับรู้แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติม เอ่อจากนั้นผมเป็นตัวแทนนะครับไปยื่นหนังสือถึงฝ่ายบริหารก็คือที่สำนักนายกเพื่อให้ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยปรับเปลี่ยนแผนนะครับ
อืม
ซึ่งปรากฏว่าเขาติดต่อกลับมาว่าไปโอนเรื่องไปให้ฝ่ายอื่นที่ไม่มีอำนาจแล้วครับก็กลายเป็นว่าอันนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าพอวันที่หนึ่งเนี่ยผมก็เป็นตัวแทนไปยื่นหนังสือถึงปปช
ครับ อืม
ซึ่งครั้งนี้ปปชทำงานเร็วมากตอนนี้ถ้าไปดูในเว็บไซต์ปปช
ครับ
จะมีเรื่องข้อเสนอมาตรการต่างๆซึ่ง ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าปปชย้ำว่าหากมีการผิดพลาดคือทำผิดเนี่ย คณะรัฐมนตรีทั้งคณะต้องรับผิดชอบฮะไม่ใช่ว่าประธานกบอหรือคนใดคนหนึ่งคณะรัฐมนตรีเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านครม.มาโดยตลอดแม้กระทั่งครั้งสุดท้ายก็ต้องผ่านครม.
อืม ครับ ครับ
พอออกมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยกรมบัญชีกลางก็แถลงหนังสือออกมาเลยว่าถ้าไม่ประกาศราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้างก็ผิดตามพรบทุจริต ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองว่ารัฐบาลจะไปยังไงต่อไป
ครับ
นะครับแต่ว่าในฝั่งการให้ความรู้เนี่ยผมคิดว่าแม้ว่าโครงการนี้วัตถุประสงค์ที่เราต้องการสุดท้ายคือให้เกิดความรอบคอบมากที่สุด สลับการเซ็นสัญญาออกไป เอาการศึกษานำหน้ามาก่อน จะประหยัดเวลากว่า ไม่ได้ว่าจะเสียเวลามากขึ้น แต่ว่าอาจจะประหยัด เรื่องของการไปผิดทาง การทำแล้วไม่สำเร็จนะฮะงบประมาณที่ใช้ไปในโปรเจกต์ที่ไม่ควรจะใช้ แต่ระยะยาวนะฮะผมคิดว่าภาคประชาชนต้องเคลื่อนเรื่องพระราชบัญญัติน้ำที่เป็นฝั่งที่มีการมีส่วนร่วมด้วย เพราะว่าสมมติโปรเจกต์นี้ผ่านไปได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยน้ำเป็นทรัพยากรซึ่งใครๆก็หมายปอง หากปล่อยให้รัฐคุมน้ำคือเพราะว่าร่างรัฐพระราชบัญญัติน้ำฉบับที่มารออยู่ตอนนี้ มองว่าน้ำทุกหยดเป็นสมบัติของรัฐ
อืมไม่ใช่ของประชาชน
ไม่ใช่ของประชาชน
ครับ
ทำแบบนั้นก็จะ ผิดด้วยซ้ำกับที่ท่านนายกพูดที่เชียงใหม่
อืม
ว่าล่าสุดสปีชที่พูดต่อหน้าผู้นำโลกเนี่ยก็พูดว่าน้ำไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
อืม
และไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่ง แม้กระทั่งประเทศเราเอง
อืม อืม
แต่จะต้องดูแลจัดการอย่างมีส่วนร่วม
อืม
นะครับ ก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าเราต้องช่วยกันผลักดันให้ไปในทิศทางที่มันถูกต้อง
ความเข้มแข็งของชุมชนกับโครงการรัฐบาลที่เดินหน้าอยู่ตอนนี้มันสะท้อนถึงความขัดแย้งอะไรกันบ้างไหมครับ
เออแนวทางก็คือจริงๆแล้ว เราเห็นอำนาจรัฐ เราเห็นอำนาจทุนนะครับ สิ่งที่จะมาสร้างสมดุลได้ก็คืออำนาจของชุมชนของสังคมที่จะเข้ามามาช่วยกันหนึ่งคือพัฒนาชุมชนก็พัฒนาได้ดีกว่าสองคือถ้าสองอำนาจนี้เริ่มมาแปลกๆมีอะไรที่มามีผลกระทบที่ไม่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะมีปากมีเสียงได้นะฮะแต่ว่าเราเห็นทิศทางปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อำนาจนี้เหมือนถูกบีบให้ฝ่อลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดงบประมาณชุมชนปีล่าสุดที่มันถูกตัดทอนลงอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ความเป็นชุมชนก็จะสลายเหลือแต่ความเป็นปัจเจกพอมันเป็นปัจเจกชนเนี่ยมันก็ยิ่งต้องพึ่งอำนาจรัฐหรือพึ่งอำนาจทุนมากขึ้น
อืม
ซึ่งอย่างนี้ก็เป็นคำถามว่าในอนาคตสังคมเราเราจะอยู่ได้จริงๆเหรอในเมื่อมันเหลือแต่ว่า เอ่อ
ทุกคนพึ่งพานักการเมืองทุกคนพึ่งพาทุนกันไปหมดใช่ไหมครับ
ฮะ อ่าอันนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นพึ่งพานักการเมืองหรือทุนเขาก็กระตุ้นให้เราบริโภคนิยมอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะยิ่ง หลุดจากวงจรหนี้สินยากขึ้นนะฮะถึงแม้ว่าจะเพิ่มราคาข้าวให้เราแต่ว่า
อืม
ต้นทุนของตัว ปุ๋ยยาฆ่าแมลงอื่นๆเนี่ย มันสูงตามขึ้นไปนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลเวียดนามบอกว่าอยากช่วยเกษตรกรนะแต่เราช่วยด้วยการหนึ่งทำยังไงคุณถึงจะมีต้นทุนในการปลูกต่ำลง
อืม
นะฮะราคาแข่งขันได้
ครับ
นะฮะใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลงใช้ยาฆ่าแมลงน้อยลงราคาแข่งขันในตลาดโลกได้แล้วกำไรอยู่ในมือชาวนามากที่สุดไม่ใช่ว่าไปทำให้
ครับ
รับซื้อในราคาสูงสุดก็มาสวนทางกับเราทุกอย่างแล้วชาวนาก็ไปเพิ่มต้นทุนด้านอื่น
อืม
เราอยากแก้ปัญหาเหมือนกันเรื่องน้ำนี่ก็เหมือนกันก็อย่ามองแต่น้ำท่วมมองว่าประชากรเราเพิ่มขึ้นเรามีการขยายเมืองเรามีการขยายพื้นที่เกษตรกรรม เอาเรื่องน้ำใช้ก่อนเลยเราจะอยู่กับปัญหาไม่มีน้ำมากกว่าปัญหาน้ำท่วม
อืม
เรียกว่าแผ่กันออกมาหนึ่งร้อยปีเนี่ยนับดูได้เลยว่าน้ำแล้งนี่เป็นปัญหายาวนานมาก
เป็นปัญหาหลักเลย
นานๆมันจะท่วมมาทีหนึ่งคือคือเกินน่ะ
อืม
นานๆจะมาที
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทำแผนแก้ปัญหานะฮะแก้เรื่องนี้ก่อนอยากให้น้ำมาเยอะไม่ใช่ไปลักน้ำมาจากตรงนี้
อืม
เอาต้นน้ำเป็นหลักเหมือนโครงการพระราชดำริที่แม่ฮ่องสอนที่ทำป่าล้นๆเนี่ยลงลงมือทำกับชาวบ้านจนฟื้นฟูกลับมาได้เรื่องแบบนี้ทำกับเอกชนไม่ได้
อืม
ทำกับเอกชนคุณปลูกเท่าไหร่ชาวบ้านก็ตัด
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผมเป็นรัฐบาลผมจะบอกว่าเอาเงินตรงนี้ลงให้ชาวบ้าน แล้วให้เขาช่วยดูแลป่าไปด้วยเรามีเงินสนับสนุนให้คือทำแบบโครงการพระราชดำริก็ได้หรือไปร่วมมือก็ได้เนี่ย พอป่ากลับมาน้ำจะมาเยอะน้ำในโลกเนี่ยโลกเป็นระบบปิดมีน้ำเท่ากันแต่ว่าประเทศไหนจะเอาน้ำไปได้มากขึ้นอยู่กับคุณรักษาป่าได้มากไหม
อืม
มันอยู่ตรงนี้พอคุณเพิ่มปริมาณน้ำได้มันก็จะมีน้ำเพียงพอการแบ่งปัน
ครับ
นะครับก็ต้อง
แล้วก็จะไม่ขาดน้ำและที่สำคัญคือป้องกันอุทกภัยได้ด้วย
แล้วก็จะไม่ขาดน้ำถูกต้องครับ
อย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปปลูกสร้างไม่ต้องไปใช้งบประมาณอย่างมหาศาล
อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่าฝนตกลงมาในป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยนะฮะป่าอุดมสมบูรณ์คือมีพืชหลายแบบเนี่ย
ครับ หลากหลายครับ
เขาบอกว่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย สามสิบนาทีกว่าจะเปียก
อืม
นี่คือความที่เขาเก็บน้ำเข้าไว้ได้ตามชั้นๆลงมาถึงพื้นดินก็จะอุ้มน้ำได้คือไม่ใช่ภูเขาหัวโล้นๆอย่างทุกวันนี้แล้วไหลลงมา
ครับ
แต่ปรากฏว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านไม่มีงบเรื่องพวกนี้เลยนะ
อืม
ตอนแรกเขาติดไว้นิดนึงคือหมื่นล้าน มันประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันไม่พอ
น้อยมากครับ
แล้วเขาก็ไปตัดออกไป
อืม
ไปตัดออกไปแล้วบอกว่าเนี่ยอันนี้จะเอ่อปลูกป่าทำฝายพอมีคนไปถามคุณปลูกที่ไหนชี้ไม่ได้
อืม
พอเขาไปตรวจว่าทำฝายที่ไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของฝายที่ไปตรวจพังหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เริ่มที่แก้ปัญหาที่กระดุมเม็ดแรกกลับผิดนะฮะ มันผิดหมดเลยฮะน้ำลงมาคราวนี้ก็ไหลพรวดลงมาเอาดินไหลเข้ามาในเขื่อนที่กำลังจะสร้างขึ้นมาใหม่ด้วย
ครับ
ก็ตื้นเขิน ทำอะไรไม่ได้แล้วคุณก็เลยต้องมาลงที่ปลายน้ำเงี้ยมางงเงินแก้ปัญหาตรงนี้เยอะมาก
และข้อสำคัญคือโครงการอาจจะไปไม่รอดเพราะว่าต้องมีบางคนต้องถูกดำเนินคดีความ
ใช่ครับ ก็เป็นความสุ่มเสี่ยง
ครับเป็นความสุ่มเสี่ยงนะครับเวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้พบกันใหม่กับรายการสภาท่าพระอาทิตย์นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับสวคำนูณสิทธิสมานและพลเรือโทประทีปชื่นอารมณ์นะครับวันนี้ เราทั้งสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ